Day 2ของเราในบางเสร่เปลี่ยนที่พักจากวันนี้จองมาที่บ้านต๊ะออนเดอะซีถึงก็ขับรถมาเลยจ้า
เปลี่ยน ฉัน มา
เข้ามาจอดรถได้เลยที่จอดรถเพียบจากนั้นก็ไปทำการเช็คอินกันค่ะ
จาก
ที่พักวันนี้เราจองมาราคา 2,000 ใครอยากตกหมึกก็มาเช่ากันจ้ะอันละ100 ดูห้องพักของฉันวันนี้กันจ้ะที่เรามาเป็นวันธรรมดาแต่คนเยอะมากที่เราจองสามารถจอดรถได้ด้านหน้าเลย
ใคร ไป วัน ห้อง
ห้องที่นี่มีหลายแบบนะจ๊ะ เราเลือกแบบธรรมดาเลยแล้วใด
จ้ะ
ๆ ห้องนอนสบายมากเตียงดีมากห้องน้ำก็ดีน้ำแรงแรงแชมพูกับยาสระผมตัวใหญ่นี่ชอบมากห้องใหญ่
เห็น
ๆ นี่คือแอร์เย็นฉ่ำเลยจ้าเหมาะแก่การมาพักผ่อนจริง
เหมาะ
ๆที่นี่คือเก็บเสียงดีมากเพราะคนมาคาเฟ่เยอะเสียงดังเข้ามาในห้องคือเงียบกริบใครอยากนวดก็มีบริการนวดแผนไทยด้วยไวน์มีในห้องพร้อมมากไรเป่าผมกาต้มน้ำพร้อมมีรถรับส่งด้วยนะ
ห้อง เข้า ใคร สับ
เดินตรงไปก็จะเป็นห้องพักอีกแบบนึง เราไปส่องมาให้ละมีอ่างอาบน้ำเดินตรงไปเรื่อยๆ
เรา จ้ะ
ก็จะเจอคาเฟ่คือที่นี่มีคาเฟ่ที่วิวจึ้งมากมารีวิวให้ฟังตอนต่อ
เดี๋ยวจะ
โดยรวมถือว่าที่พักที่เนี่ยดี
ไป
เพราะว่ามีทั้งที่พักมีทั้งคาเฟ่แล้วก็มีจุดตกปลาหรือตกหมึก เฮ้ยคือแบบโอเคเลย ถ้าใครจะมาบางเสร่ฉันแนะนำที่นี่จ้ะ
แล้วคือตกหมึกเขาตกกันได้จริงๆด้วยฉันไปดูมาแล้วไปฝากกดไลค์กดแชร์ไปชวนเพื่อนเที่ยวบางเสร่กัน